นี่คือสมการที่สามารถคำนวณได้ทุกอย่างในจักรวาล มันอาจจะดูง่ายนะครับ มาดูนะครับว่ามันทำงานยังไง หลายคนอาจจะเคยดูคลิปของผม ซึ่งพูดเกี่ยวกับเรื่องสมการที่สามารถอธิบายได้เกือบทุกอย่างในจักรวาล สมการ2อันนี้เกี่ยวข้องกันนะครับ สมการที่เราจะพูดถึงวันนี้คือสมการที่มีชื่อว่า the principle of least action หรือนักวิทยาศาสตร์บางคนชอบชื่อ principle of stationary action มากกว่า ตัว S ตัวนี้คือค่าที่เราเรียกว่า action ซึ่งตามทฤษฎีนี้บอกเราว่าถ้าเราหาสถานการณ์อะไรสักอย่างที่ action อันนี้มันคงที่สถานการณ์นั้นคือสิ่งที่จะเกิดขึ้นในจักรวาล ความหมายของค่า action อันนี้ก็คือสมการนี้ ซึ่งคือการเอาค่าอีกค่าหนึ่งที่มีชื่อว่า Lagrangian ไป integrate แต่ปัญหาก็คือทฤษฎีนี้ไม่ได้บอกเราว่า Lagrangian หรือว่าตัว L อันนี้ควรจะเป็นอะไร มันแค่บอกเราว่าถ้าเรารู้ Lagrangian ของระบบของเราแล้ว เราจะเอามันไปคำนวณได้ยังไง แต่สิ่งที่สำคัญก็คือเราสามารถเอาทฤษฎีนี้มาใช้ในสาขาไหนของฟิสิกส์ก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นทฤษฎีของนิวตัน ทฤษฎีของไอน์สไตน์ หรือว่าควอนตัมฟิสิกส์ก็ได้ เราแค่ต้องหาว่า Lagrangian ของระบบนั้นคืออะไร เราก็จะบอกได้เลยว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น แล้วเราจะหา Lagrangian ตัวนี้ได้ยังไงสำหรับทฤษฎีง่ายๆ อย่างเช่นทฤษฎีของนิวตัน Lagrangian ตัวนี้คือการเอา kinetic energy หรือว่าพลังงานที่เกี่ยวข้องกับการเคลื่อนไหวมาลบกับ potential energy ของแต่ละสถานการณ์ ซึ่งถ้าเราทำแบบนี้แล้ว เราจะรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับระบบนี้ของเราเลย โดยที่เราไม่ต้องใช้สมการอะไรอื่นเลย และจริงๆ เราสามารถหาสมการของนิวตันจากทฤษฎีนี้ได้ด้วย ถ้าเอาทฤษฎีที่ยากหน่อย อย่างเช่นทฤษฎีของไอน์สไตน์ Lagrangian ของเขาก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้ หรือถ้าเราต้องการรู้เกี่ยวกับ particle ทุกอย่างในจักรวาลในทฤษฎีของ quantum field theory เราก็จะใช้ Lagrangian อันนี้ ซึ่งคือ Lagrangian ของ the standard model จริงๆ แล้วถ้าเรามีทฤษฎีนี้แล้ว เราไม่ต้องใช้ทฤษฎีของนิวตันเลยก็ได้ แต่คุณครูส่วนใหญ่จะไม่ได้สอนทฤษฎีนี้ในมัธยม เพราะว่าทฤษฎีนี้มันเกี่ยวข้องกับค่าที่เราจับต้องไม่ค่อยได้ อย่างเช่นพลังงาน ซึ่งทฤษฎีของนิวตันทำให้เราเข้าใจพวกแรงอะไรอย่างนี้ได้มากกว่า ตอนที่นักวิทยาศาสตร์พยายามสร้างทฤษฎีใหม่ๆในฟิสิกส์ จริงๆ แล้วมันก็คือแค่การเขียน Lagrangian ใหม่ๆ ซึ่งอาจจะสามารถอธิบายจักรวาลของเราได้ดีขึ้น ถ้ามีใครสักคนสามารถเขียน Lagrangian ของทั้งจักรวาลได้ เขาก็จะสามารถบอกได้เลยว่าอะไรคือสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคต จริงๆ แล้วทุกทฤษฎีในฟิสิกส์ก็มี Lagrangian ของตัวเอง ถ้าใครสนใจก็ลองดูได้นะครับ